มันต้องถามจริงดิ หนุ่มสอบติดอัยการผู้ช่วย โพสต์ถามควรเลิกกับแฟนพนักงานบริษัทดีไหม หลังอยากคบกับผู้หญิงที่มีอาชีพดูดีกว่านี้ เรียกว่ากลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกโซเชียลเลยทีเดียวครับ หลังมีผู้ใช้เว็บไซต์พันทิปรายหนึ่ง ได้ออกมาตั้งคำถามว่า สอบติดอัยการผู้ช่วย ควรเลิกกับแฟนที่เป็นพนักงานบริษัทดีไหม เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเจ้าของกระทู้ได้เล่าว่า ตนนั้นเพิ่งสอบติดอัยการผู้ช่วย แต่กำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับแฟน ซึ่งคบกันมาหลายปีแล้ว เธอเป็นพนักงานบริษัทที่น่ารัก และดีกับเขามาก แต่เขารู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากันในอนาคต สาเหตุหลักๆ คือ เขาอยากจะคบกับผู้หญิงที่มีอาชีพที่ดูดี และมีรายได้ที่ดีมากกว่านี้ เช่นหมอ แอร์โฮสเตส เภสัชกร ทันตแพทย์ หรืออัยการด้วยกันเอง โดยเขาคิดว่าผู้หญิงเหล่านี้จะมีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากับเขามากกว่า และน่าจะเข้าใจงานของเขาได้ดีกว่า เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดที่คิดแบบนี้ เพราะแฟนของเขาเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เธอเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเขา แต่เขาก็อดคิดไม่ได้ ว่าอนาคตของเขาและแฟนจะเป็นอย่างไร ถ้ายังคบกับแฟนต่อ เขาจึงถามว่าเขาควรจะเลิกกับแฟน เพื่อไปตามหาคนที่คิดว่าเหมาะสมมากกว่านี้ไหม โดยหลังจากที่กระทู้นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ โดยคำตอบส่วนใหญ่จะออกไปในทิศทางเดียวกัน ว่าให้เลิกกับเธอซะ เพื่อให้เธอไปเจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ อาทิเช่น ถ้าคุณคิดแบบนี้จริง เราแนะนำให้คุณเลิกกับเธอค่ะ ควรเลิกให้เร็วที่สุดด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่าย เพราะดูทรงแล้ว คุณมองหาคนใหม่เมื่อเริ่มงาน ถ้าเจอคนที่เหมาะสมกว่า คุณก็คงจะทิ้งแฟนปัจจุบันของคุณอยู่ดี ดังนั้นปล่อยเธอไปตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าค่ะ เธอเองก็จะได้ไปหาคนที่เหมาะสมกับเธอมากกว่าคุณ อีกความคิดเห็นบอกว่าเลิกครับ ให้แฟนไปเจอคนดีๆ อีกความคิดเห็นบอกว่าควรจะเลิก เพราะมันเสียเวลาผู้หญิง ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตและอนาคตที่ดีเถอะ อีกความคิดเห็นบอกว่าเลิกค่ะ สงสารแฟน ให้เขาไปเจอคนดีๆ ที่ดีที่เหมาะกับเธอ ส่วนคุณก็เชิญหาคนที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ ได้เลยค่ะอ้อเลิกแล้วก็ไม่ต้องกลับไปหาเธอนะคะ อยากให้เธอหลุดพ้นจริงๆ ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวที่หนุ่มอัยการผู้ช่วยรายนี้ ได้ออกมาตั้งคำถาม ว่าควรเลิกกับแฟนคนปัจจุบันที่เป็นพนักงานบริษัท แล้วไปคบกับสาวคนใหม่ที่มีอาชีพการงานที่ดีกว่านี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Tiger ขอบคุณครับ